อีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
ครับ
โอ้ตายแล้ว
เออ
จะเข้าพรรษาอยู่แล้วเนาะ
อื
<chuckles> เรื่องพระเรื่องเจ้า
ม
วันนี้เราเข้าสู่หน้าฝนกันอย่างเต็มตัวเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราจะเข้าพรรษากันแล้วถูกต้องไหม
อีกแล้ว ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้ ไปร้องเรียนเดี๋ยวนี้เขาไปร้องเรียนกับใครรู้ไหมอีป่า
โอ้ผ่านหมอปลาโอ้โห
อีหมอป่า เดี๋ยวนี้ก็ไปร้องเรียนกับหมอปลาว่า
ศูนย์บรรเทาทุกข์แล้วเดี๋ยวนี้
แม่
อ่าฮะ
เจ้าอาวาส
<chuckles>
ถูกบอกว่าถูกเจ้าอาวาสจังหวัดชื่อดังเนี่ยแห่งหนึ่งจังหวัดเจ้าอาวาสชื่อดังแห่งหนึ่งเนี่ยในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ทำที่ติดต่อเข้ามาขอซื้ออาหารเสริม
โอเคบ้านหมอปลาพอดีเลย
อืม
ถูก
อ่า
ทำมาแบบติดต่อซื้ออาหารเสริม
ครับ
แล้วก็เนี่ยให้เข้าไปขายสินค้า
อืม
ก่อนปรากฏเจ้าอาวาสเก่งเก่ง
ยังไงฮะ
ลวงให้อ้าวโยม
เจียเต้ก่อน
มาถึงแล้วเจเตะเลี้ยงเลี้ยงดื่มน้ำชาหน่อย พระนะฮะ
<laughs> จิบหน่อยจิบหน่อย
พระนะฮะ
ฮะ
ดื่มน้ำชาหน่อย
อ่าฮะ
ปรากฏเจ้าอาวาสหลอกให้ดื่มน้ำชาดื่มปุ๊บควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
ในระหว่างที่ผู้หญิงแม่กะจะไปขายอาหารเสริมวัดก็ไม่ใช่วัดเล็กๆนะฮะวัดใหญ่ๆนั่นน่ะ
แล้วเจ้าว่า
วัดใหญ่
นั่น
สั่งเยอะด้วยนะมด
มาก
ฮะ
วัดใหญ่
สั่งเยอะมาก
จริง
นางถึงไปไง
สั่งเยอะปรากฏคนที่จะไปขายถูกล่วงละเมิดทางเพศฮะ
ครับ
ปรากฏเรื่องที่มันแปลกคือโดนอ่ะ2 ปี โดนล่วงละเมิด2 ปีตั้งแต่ปี61ทำไมเพิ่งมาเป็นข่าว
อืม ครับ
ผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหวฮะตัดสินใจเข้าร้องเรียนกับหมอปลาฮะ
อืมฮึ
เพราะหลังจากจะมีเรื่องเนี่ยก็ได้สึกออกมาเป็นเจ้า สึกออกจากเป็นเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยอ้างว่าเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่ทำให้วัดเสื่อมเสีย
ครับ ฮะ
อ่ะเราไปย้อนกันผู้หญิงคนนี้ชื่อไก่
ครับ
ไก่คือนามสมมุติอายุของเขาเนี่ยประมาณสัก32
ถูกต้อง
ปีแล้วกัน
อืม
ครับ
ผู้เสียหายก็ได้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้น วันไหนรู้ไหมฮะ
ว่าไงฮะ
เขาไปเวียนเทียนกันวิสาขบูชา
โอ้โห Meet and Greet อืม วันพระพอดีเลย โอ้โหสุดยอด
วันพระวิสาขบูชา
เขาไปเวียนเทียนแท
ได้ไปเวียน้เทียนกันที่วัดก็มีการทำบุญใส่ซองกันนะฮะ
ๆครับ
ค่ะ
พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุลลงบนซองทำบุญตามปกตินั่นแหละ
ฮะ
จนช่วงปี 2562 เจ้าอาวาสเนี่ยได้ทำการส่งข้อความมาทางไลน์ส่วนตัว
อืม
ซึ่งเป็นโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูนฮะ
ครับผม
พระส่งรูปการ์ตูน
อ่า
แล้วก็ทำท่าที่นี้จะขอซื้ออาหารเสริมหน่อย
อืม
อืม
พร้อมกับนัดให้ไปขายที่สำนักเจ้าอาวาสด้วยนะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้น
ซึ่งหลายคนเนี่ยสงสัยนะมดว่าพระเนี่ยมีไลน์ของนางสาวไก่ได้ยังไง
ก็เนี่ยเขาก็บอกมีอะไร
เพราะว่านางสาวไก่เนี่ยเขียนเบอร์ไว้ที่หน้าซองนะฮะเพื่อติดต่อขอซื้ออาหารเสริม
อ๋อแต่ถ้าแอดมันก็ขึ้น
พอแอดปุ๊บมันขึ้น
แอดด้วยเบอร์
มันขึ้น
เลย
โทรศัพท์ไง
นะฮะหลวงพี่ก็เลยซัดเลยนะฮะ
มันขึ้น ถูก หลังจากนั้นปุ๊บก็เชิญช่วยให้ดื่มน้ำชาหลังจากดื่มน้ำชาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนางก็บอกนางเริ่มมีอาการมึนงงสลึมสลือควบคุมตัวเองไม่ค่อยจะได้
ครับ
ก่อนจะไม่รู้สึกตัวจนมารู้สึกตัวเนี่ยคือตอนตื่นเช้าขึ้นมา
อือฮึ
พบว่าอุ๊ยฉันไม่เหลือเสื้อผ้าอะไรแล้ว
เรียบร้อย
เอาหนู
โอ้โห
เจ้าอาวาสบอกเห็นไหมเห็นไหม
อืม
มีกล้องวงจรปิดอยู่นะ
นั่น
นั่นแทนที่จะพระบอกโน้นโยมกล้องวงจรปิดมีอยู่
ครับผม record
แล้วหลวงพี่แม่นะโมตัสสะตอนเช้าๆพี่ชอบหนูนะนั่น
นั่นเนี่ย
เจ้าอาวาสบอกอย่างนั้น
โอ้ตาย
ไอ้คนนี้บอกกูอึ้งเลย
ฮะ
หนูเนี่ยอึ้งเลย
อือฮึ
ทำอะไรไม่ถูก
ฮะ
ได้แต่เดินทางกลับไปบ้านหลังจากที่กลับไปบ้านเจ้าอาวาสส่งข้อความมาอีก
ครับ
นี่
อือฮึ
ขอนอนด้วยหน่อยสิ
อือฮึ
แต่ตัวเองก็ปฏิเสธ
ครับ
เขาก็เลยข่มขู่ว่านี่ลืมไปหรือเปล่า
อืม
ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่นะที่วัดอะ
โอ้โฮข่มขู่อีกแล้วแบล็กเมล์
จะไม่มาเหรอ
ฮะ
จะมาดีๆไหมพระนะฮะคนที่เล่าอยู่นี่คือพระนะฮะ
อืม ครับ
หากไม่ไปจะมีการข่มขู่ว่าจะฆ่าบ้างล่ะ
ถูกต้อง
เลยจำใจต้องไปเข้าหาอยู่เรื่อยๆๆๆแฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
ใช่ครับ